เอพี่
ได้หวานโอ้ชิ
อุ๊ย ผมจะห้ามได้หรือเปล่า
ซะด้วยสิ
ต้องช่วยเพื่อน
เออเล่น
เราบอกว่าเอาถ้างั้นถ้าอยู่คนเดียวเราหาโรงแรมที่มีอะไรให้ทำ
สวย ไปแล้ว
อยู่เมนไหม
สวย
มันจะอยู่มิดอะ น่าจะคน สองคน
อุ้ยดีนะรีเฟกไว้
เฮ้ยวัยรุ่นตอนปลาย
ไม่เอา
<laughs>
<laughs>
จบดีละแต่ก็ถ้ามีคำว่าตอนปลาย
ไอ้นี่ ไอ้นี่
ยังวัยรุ่นอยู่ไง
อายุก็เท่ากันแท้ๆ
<laughs>
มันก็เคยอยู่อย่างนั้นจริง
อยู่มิดแล้วอยู่นี่
ๆเออ ฮิวหนูหน่อยไม่ใช่ฮิวเอาคุณหนูเปลี่ยนขึ้นมาหน่อย อยู่ในเซตสองคนละ
โอ้ในไซส์สองตัวครับ
เฮ้ยโอ้โหย
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยอีกคนนึงมันอยู่ในไซต์ไม่ใช่เหรอคุณ
ใช่เหรอ เดี๋ยว
ตัวตัวตัวนี้ออกมาแล้วเลน่าที่อยู่ในใจ
ไม่รู้ อืม
สวยครับ
โอ้โหยเออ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 ให้ก็ได้ skin เนี้ยส่งมาหน่อยดิ
<laughs>
งงมาก
อร่อยไหมอร่อยไหม อยู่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 โดนไปโดนไป
โอ้ย
โอ้ยแป๊บนึง
อืม
อยู่นี่ โลโลโลอุ้ยพี่แปดสิบครับขอโทษ
ฝั่งร้อยสี่สิบแปดเดนล็อกผมเหลือมาทำไม อยู่มีสองคนอีนั่นสอง เอช พี
สวย
<laughs>
จะตายเอาบายปะ
เอาอินไซด์ครับ
เอาเลยปะ
ได้ได้ได้หนึ่งสองสาม
อยู่อยู่ในไซต์หมด
แก้ได้ คน <laughs> ขอโทษ
ควัน
<laughs>
พี่ก็วิ่งมาไม่ถึงเหมือนกันวิ่งถึง
พยายามปกป้องแล้ว
มันล็อกมันล็อกเป้าหมายช่วยไม่ทัน ไอ้ชาไป
ชาวบ้าน
<laughs> ได้ไปเนี่ย
ฉันเห็นแล้วแล้วทุกอย่างนิ่งเหรอเมื่อกี้คือภาพสโลว์
ไม่ได้บง อีกที
เจ็ดสิบครับเลน่า
เจอ ผม ขวาใกล้หนึ่ง
นักแข่งแบบ
อุ้ย โอ้ โห
อุ้ย สมแล้วที่เป็นนักแข่ง
เอ็นชี
ไม่เห็นไม่เห็นเราเหรอใช่
คุณปูไงคุณปูไง
มันไม่บอดอะหรือมันบอดก็ไม่รู้
เอ็นชีครับ
ไม่รู้แต่เราบอดเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวช่วยคนอื่นสรุปตายเบิร์ด
อุ้ยคมครับ มีสมาธิยิงได้ไงก่อนคุยฉ่ำกัน
ระบบระบบหูดับอัตโนมัติ
อ้าขอโทษครับ
อ้า
โอ้ยสวยแล้วครับสวยละ
<laughs>
เดียว
ไอหมอนี่มันแอบเหล่มอง
จริง เชื่อได้ไหมเนาะคนเรา
เอยพี่
บายวันโอ้ชิ
อุ้ย
เฮ้ยอืมสวยครับขนาดตอนสโลว์ไม่
<laughs>
อีกอีกยี่อีกสิบแปดวิหนูอย่าตายพี่ก็พยายามจะไม่ตาย
ตาย
อยู่ไอ้โบหมดเลยพี่
น่าเหมือนจะห้ามได้หรือเปล่า
อืมสวยครับ
เพื่อนเราดื้อซะด้วยสิ
ต้องช่วยเพื่อน
อืมสวยสวย
สวยมาก
เออ
อี
นี่ไงโดนหมดโดนหนูหมด
เรา
เพื่อนตอนแรกเพื่อนจองโรงแรมอื่นพอบอกว่าฉันแค่อยากจะไปนอนโง่ๆเพื่อนก็เปลี่ยนโรงแรมให้
ฝาก เมนเมนไม่น่าเมน
มันกิจกรรมมากขึ้น
แฟงตัวหนึ่ง
Omen มิด
เออเลน่าโลครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยครับ
โอ้ยยิงแล้ว
โอ้ยอะมันล้อมไปหมดแล้วอะ สิบห้าในมุมจริงมันไม่สวยแหละ ตื่นมากเมื่อกี้พี่ฟินพูดว่าอะไรนะเราเปลี่ยนโรงแรมไปนอนเลยชิวๆเหรอ
ใช่จะไปนอนชิวๆเพื่อนก็เลยบอกว่าเอาว่าถ้างั้นถ้าอยู่คนเดียวเราหาโรงแรมที่มีอะไรให้ทำ
สวย
อืม อืมอืมอืมโอ้ยมันย่อมันย่อ
เข้าใจแล้ว
โอเมนตายเออใน
Omen มันย่อ
site มีพี่กลาง site ตรงที่ผมตาย
ตายแล้ว <laughs> กูชอบพี่โยมาก
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่
มันอยู่ไหนอะทำไมไม่เห็นมัน
เออ
อยู่อยู่หลังวออ๋อไปแล้วไปแล้ว
สวยมากครับ
โอ้เก่งครับ
นายสวย
เลิศมาก
สวยมากสวยมาก